สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้กลับมาพบกับครูแอมอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูแอมจะพาไปรู้จักกับคำที่มีตัวการันต์ มาดูกันดีกว่าว่าคำที่มีตัวการันต์มีลักษณะยังไง
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ น้องๆรู้ไหมครับว่าเครื่องหมายที่เห็นคือเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายที่น้องๆเห็นก็คือไม้ทัณฑฆาตหรือตัวการันต์ครับ ตัวอักษรที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับนั้นสามารถแบ่งได้เป็นสามลักษณะคือกำกับพยัญชนะตัวเดียวกำกับพยัญชนะหลายตัวและกำกับพยัญชนะและสระ เรามาดูตัวอย่างของแต่ละลักษณะกันนะครับเริ่มจากกำกับพยัญชนะตัวเดียวเช่นอนุรักษ์ เถาวัลย์ อุดมสมบูรณ์ หนังสือพิมพ์ หอยสัง ความประสงค์ เหตุการณ์ การ์ตูน รู้จักกับลักษณะของพยัญชนะที่มีตัวการันต์กำกับพยัญชนะตัวเดียวกันไปแล้วคราวนี้เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับโดยการให้น้องๆเลือกคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องครับ พลอยใฝ่ฝันว่าพลอยใฝ่ฝันว่าโตขึ้นจะเป็นนักวาด คุณพ่อชอบอ่านในตอนเช้า ทุกคนต่างเศร้าใจต่อภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในภาคใต้ คุณยายของพลอยเล่าให้ฟังว่าเคยใช้ แทนเชือกในสมัยก่อน เพลินชอบท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เล่นเกมสนุกสนุกกันไปแล้ว เรามารู้จักกับลักษณะของพยัญชนะที่มีตัวการันต์กำกับพยัญชนะสองตัว เรามาดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยครับ ต้นจันทร์ รูปลักษณ์ พระลักษณ์หรือพระลักษณ์ วันจันทร์ วิทยาศาสตร์ สุราษฎร์ธานี เรามาผ่อนคลายกับเกมสนุกๆกันก่อนนะครับ เล่นเกมสนุกๆกันแล้ว เรามาดูลักษณะของพยัญชนะที่มีตัวการันต์กำกับพยัญชนะและสระจากตัวอย่างคำต่อไปนี้กันนะครับ บริสุทธิ์ พืชพันธุ์ รามเกียรติ์ โพ ยานัท
เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมกลับไปอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนนะคะ ช่วงนี้ใกล้ถึงเวลาสอบปลายภาคแล้ว นักเรียนอย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนกันด้วยนะคะ